ไขข้อข้องใจ ตกลงนมจากสัตว์มีประโยชน์และควรดื่มจริงไหม แน่นอนว่าหลายคนเคยรู้มาว่า การดื่มนมนั้นดีมีประโยชน์ แต่หลังๆมานี่กลับมีกระแสว่า นมเพิ่มคอเลสเตอรอล เสี่ยงโรคหัวใจและหลอดเลือด เชื่อมโยงโรคมะเร็งและโรคภูมิแพ้ ทำให้หลายคนเกิดความสับสน มาไขข้อข้องใจเรื่องนมกันค่ะ ในนม 200 กรัม มีคอเลสเตอรอล 12 มิลลิกรัม คอเลสเตอรอลจะไม่เพิ่มขึ้น ถ้าไม่ดื่มนมมากเกินไป จากการวิจัยและทดลองทางวิทยาศาสตร์พบว่า การดื่มนมทุกวันในปริมาณน้อยกว่า 2-3 ลิตร ไม่ทำให้ LDL หรือไขมันเลวเพิ่มขึ้น แต่เนื่องจากไขมันในนมส่วนใหญ่เป็นไขมันอิ่มตัว ถ้าได้รับมากเกินไป จะทำให้ LDL ในเลือดเพิ่มขึ้นได้ กับความเชื่อที่ว่านมเป็นแหล่งแคลเซียมที่ดีที่สุด นมประกอบด้วยสารอาหารมากมาย เช่นโปรตีน วิตามิน แร่ธาตุ และแคลเซียม ซึ่งเป็นแคลเซียมที่มีโครงสร้างชนิดที่ร่างกายดูดซึมได้ง่าย นม 1 แก้ว มีปริมาณแคลเซียมที่ร่างกายต้องการในแต่ละวันประมาณ 30% ที่ช่วยเรื่องกระดูก กล้ามเนื้อ และเส้นประสาท แต่กลับไม่ได้หมายความว่ายิ่งดื่มนม กระดูกยิ่งแข็งแรงเพราะมีผลการศึกษาของ BMJ ที่ตีพิมพ์ในปีพุทธศักราช 2558 พบว่า ผู้ใหญ่วัยกลางคนที่ได้รับแคลเซียมในระดับสูงจากอาหาร มีแนวโน้มที่จะกระดูกหักได้พอๆกับผู้ที่ทานแคลเซียมน้อย จากกระแสที่ว่า นมทำให้เกิดโรคมะเร็ง เช่นมะเร็งต่อมลูกหมาก ซึ่งมีงานวิจัยชิ้นหนึ่ง พบว่าผู้ป่วยมะเร็งต่อมลูกหมาก มีความสัมพันธ์กับการดื่มนม โดยนักวิจัยพบว่ากลุ่มผู้ป่วยมะเร็งมีการกินอาหารที่มีไขมันปริมาณสูง รวมถึงผลิตภัณฑ์เนื้อสัตว์อื่นๆที่ติดมัน และจากกระแสที่ว่านมเป็นสาเหตุหนึ่งที่ทำให้เกิดการแพ้ แต่อาการแพ้นมเกิดจากอาการแพ้น้ำตาลแลคโตสที่อยู่ในนม 80% ของคนเอเชียขาดเอนไซม์แลคโตสที่จะช่วยย่อยน้ำตาลแลคโตส เมื่อดื่มนมเข้าไปจะเกิดการสร้างกรดและแก๊ส ทำให้เกิดอาการปวดท้อง เสียดท้อง แน่นท้อง และท้องเสียหลังจากดื่มนม ซึ่งเป็นคนละเรื่องกับโรคภูมิแพ้ค่ะ นมมีไขมันอิ่มตัวสูง ซึ่งสมาคมโรคหัวใจแห่งประเทศสหรัฐอเมริกาได้แนะนำว่าควรรับประทานไขมันอิ่มตัวเพียง 5-6% จากปริมาณแคลอรี่รวมที่ร่างกายต้องการได้รับต่อวันค่ะ เอินเวย์เน้นการป้องกันและรักษาโรคหลอดเลือดจากต้นเหตุ คัดเลือกต้นตำรับยาล้างหลอดเลือด ซึ่งมีประวัติการใช้ในวงการแพทย์จีนมากว่า 400 ปี ดูแลสุขภาพหลอดเลือดของคนไทยมากว่า 18 ปี เน้นการลดระดับคอเลสเตอรอล ไตรกลีเซอไรด์ เพิ่ม HDL ลด LDL สลายภาวะเลือดหนืด เลือดข้น เลือดคั่ง ยับยั้งการก่อตัวของลิ่มเลือด ปรับปรุงประสิทธิภาพการไหลเวียนของเลือด ลดการรวมตัวของก้อนไขมันในชั้นกล้ามเนื้อผนังหลอดเลือด ลดการแข็งตัวและเพิ่มความยืดหยุ่นของหลอดเลือด หลอดเลือดทั่วร่างกายจึงโล่งสะอาด ไปหล่อเลี้ยงอวัยวะต่างๆได้อย่างมีประสิทธิภาพ หลอดเลือดตีบตันเป็นได้กับทุกคน ต่างกันที่ระดับความรุนแรงเท่านั้น เพิ่มและลดคอเลสเตอรอลให้ถูกจุด หมั่นใส่ใจดูแลหลอดเลือดให้โล่งสะอาด เลือดไหลเวียนดี สุขภาพดี ชีวิตยืนยาว การแพทย์จีนสมัยใหม่ และนวัตกรรมสมุนไพรจีนเอินเวย์ช่วยคุณได้ค่ะ ปรึกษาทีมแพทย์จีนเอินเวย์ที่สายด่วนสุขภาพเอินเวย์ 02-7514399